กลุ่ม One Piece Bountyrush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะครับแล้วก็คลิปนี้มีคนคอมเมนต์เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมว่าพี่ต้อขอดูโซโลใน meta นี้หน่อยนะครับที่อยากกลับมาทำโซโลเพราะว่าผมเจอใน rank เหมือนกันช่วงนี้ผมเล่นหมาป่านะฮะแล้วก็เจอโซโลแบบโอ้โหดันเข้ามาตบเละเลยนะครับผมแล้วหมาป่ามันแพ้โซโลไงอืมก็ถือว่ามีตัวแบบแก้ทางนะครับผมนะแต่ว่าโซโลมันก็ไปแพ้พวกเอสเน็กอีกนะครับดังนั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาใส่ในเรื่องของเหรียญเซตนี้นะครับถามว่าดีที่สุดว่ามันไม่ใช่ดีที่สุดนะแต่ผมชอบรีวิวเซตนี้เพราะผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเวลาเจอโรเจอร์เราก็เด้ง skill มันเกรียนดีนะฮะก็มีโซโลพันแผลนะครับผมเด้ง skill กับพวกสายวิ่งนะครับผมยูนิ meta วิ่งยังเข้าอยู่นะแล้วก็มีย่นหินเช่นเคยนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องใช้เซตนี้ก็ได้นะครับผมผมแนะนำว่าถ้าคุณจะใส่ย่นหินเนี่ยก็เป็นสองโบอาก็ได้นะครับรวมจะกลายเป็นสามโบอานั่นเองนะใส่ op ตึงๆหน่อยนะครับโซโลยุคนี้กลับมาเล่นได้จริงๆนะครับผมแล้วก็สามารถตบพวกสีเขียวได้ทุกตัวเลยนะจาบรานี่ขนมเลยนะครับผมแล้วก็เวลาเจอเอสเน็กย้ำนะฮะต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวเท่านั้นดังนั้นเราเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับติดหินแป๊บเดียวยอมโดน skill นิดหนึ่งนะแล้วก็กลายเป็นสีเขียวแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถ skill เดียวเอสเน็กตุยเลยนะครับผมหูแรงจริงๆนะฮะไม่ต้องกลัวถ้ามีย่นหินไม่ต้องกลัวเอสเน็กละอืมนะครับผมสู้ได้แบบซันจิเลยนะครับแต่ส่วนจาบานี่ต้องมีเชิงนิดนึงนะครับตัด shield เขาให้ได้แล้วก็ skill สวนให้ได้นะครับผมจาบาโดน skill เดียวแหกทุกตัวเช่นกันนะครับถ้าเกิด damage คุณถึงนะอืมโอเคคลิปนี้เดี๋ยวเล่นให้กับน้องชายที่น่ารักท่านนั้นอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับผมค่า sub หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะโซโล เอ็ก อยู่แล้วนะเก่งอยู่แล้วได้ทั้งหมดห้า tag ครับผมนะ tag น้อย tag เยอะตัวนี้ไหวอยู่แล้วนะแล้วก็อย่าเติมเกมถูกนะครับผมเฟซวัยรุ่นดูไบเปิดให้บริการแล้วเติมได้ทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาทลุ้นรับ ไอ ดี ดองเพชรมากถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคผมเกมแรกสำหรับโซโรนะครับผมนะผมไปเล่นมาหลายตาอยู่นะฮะก็รู้สึกว่าเออมันเก่งนะมันใช้ได้อยู่แต่ว่ามันต้องพลิ้วนิดหนึ่งนะครับผมโซโลนะแล้วก็สามารถเล่นเป็นบอส map ได้นะพอๆกับแชงคูสเลยนะโอเคเรายึดสมินไปนะครับผมเราฝั่งเรามีวิ่งนะฝั่งเขามีเออ <laughs> มีชื่ออะไรว่าคุโรโอบิด้วยแน่นี่กิริไปเทหนุ่มนะคิงวิ่งมีคนเล่นอีกเหรอเออเอาละครับผมเล่นโซนนิดหนึ่งนะฮะเนี่ยครับผมเขาจะมีพวกเอสเน็กอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเปลี่ยนสีนะฮะโอเคเขาดันละตัดเดฟไปก่อนนะครับตัดเดฟทำให้ เอ่อศัตรูมันเบาบางไปก่อนนะโอเคเปลี่ยนสีแล้วทมินแล้วก็เน่งโดนไปก่อนชุล่าหยอกเย้าพยายมฮะอืมโอเคเอสเน็กน่าจะ easy นะครับผมอ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ๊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 ยโดนแต่สีเราไม่เปลี่ยนนะครับสีเรายังไม่เปลี่ยนอืมนี่ไงโอ้โหโดนคุโรโอบิ อะไรวะเนี่ยเอ้ยเอามาเล่นทำไม <laughs> ต้นซีซั่นเป็นเงี้ยเออโดนไปก่อนนะจ๊ะเป็นสีโอ้โหเป็นสีฟ้าแล้วนะครับผมอืมสวัสดีครับโซโลตายนะครับเนี่ยดอนดอนแม่นๆนะต้องดอทเดาทางแม่นๆนะอืมถ้าเป็นสีฟ้าเราก็จะฆ่าเอสยามาโตะได้สบายมากนะครับผมบอกมันเป็น boss map เลยนะโอ้โหรัวๆฮะเมื่อกี้จาบานะครับผมจาบาแตกเลยนะครับผมอืมจาบาไม่ได้เกิดนะแมตช์นี้ เอาละครับผมดึงเลยดึงเลยอ่าเป็นในส่วนของคิงนะครับผมตอนนี้ห้าธงเลยนะครับ อืมโอเคโรเจอร์ไม่เป็นไรนะครับผมเราตีคิงก่อนคิงฆ่ายากอืมโอเคแหมอย่าเพิ่งรีบจบเออสวยนะมานี่มานี่ไปไหนคิงกลับมาได้หรือเปล่าเป็นไงเล่นไปร้องเพลงไปด้วยนะอืมอ่าเฮ้ยใครวิ่งมาอือหือโอ้โหโดน debuff ดีขนาดโดน debuff ยังแรงอ่ะ เออโรเจอร์มาดีสีดำนะฮะอืมอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรครับเราไม่ตายหรอกครับเราไม่ติดตันมาดีมาดีมาดีเออเหรียญนี้เสียงเดียวนะที่ผมใช้มัน <laughs> cooldown ช้าไปหน่อยอืมโอเคอืม cooldown เร็วเลยนะคุณเห็นไหมฮะตีเรียบร้อยครับผมโดนตัดเลือดไงแตกเลยนะครับผมไอ้แม็กซ์ skill สองมาแล้วนะครับผมใส่โบโซโลพันแผลกันไว้กับพวกโรเจอร์นั่นเองนะฮะนี่จาบาอีกแล้วนะครับผมแต่จาบาเยอะๆก็น่ากลัวนะฆ่าไม่หมดสักทีอืมแล้วเป็นสีแดงนี่เราชนะเอสเน็กไม่ได้นะครับผมอืมแตกเลยใครไม่รู้โซโล ระวังนะครับระวังอืมจาบาเนี่ยเนี่ยจาบาเออมานี่โอ้โหล้มไปก่อนนะเนี่ยได้เรียบร้อยชนะหรือเปล่าเหลือยี่สิบกว่าวินะครับดอทมินอะไรไปไหนครับเอสเน็กโอ้โหแตกนะท้ายเกม <laughs> นิดเดียวนะเอาเสียธงเสียธงสี่นะครับแต่เสียธงกลางนะฝั่งเขา มีโรเจอร์ตัวเดียวนะครับช่วงนี้โรเจอร์ก็ผมเจอไม่ค่อยเยอะ นะครับเจอไม่ค่อยเยอะ ส่วนใหญ่ไปเล่น meta เขียวจาบรากันเยอะเลยนะอืมโอเคจบไปครับสำหรับตาแรกนะครับผมชนะใสๆหัวใจสี่ดวงนะครับผมโอเคไปพบกับตาที่สองกันเลย ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับผมมา gameplay ที่สองกันนะครับตอนนี้เราเจอจาบราเลยนะผมนะเปิดจาบามาอย่างนี้มาดูครับวิธีการสู้นะอ่าฮะมันมาทางนี้อืมนี่ดิชชิลไปก่อนเห็นไหมฮะไม่ต้องรีบเอาติดหินสวยอาชูล่าหยอกเย้าพญายมไปทีเรียบร้อยติดหินไม่เป็นไรครับผมไม่กลัวแล้วเรียบร้อยเก็บไปแล้วนะฮะจาบาบอกมาทำอะไรก่อนอืมแถวสองไม่เล่นนะเล่นแนวหน้านะครับผมตอนนี้ผมเจอเอ่อ เค พี ด้วยนะคุณนกคุณนกนะอัดตอนเช้านี่เจอกันตลอดเป็นอะไรครับนี่เหมือนเป็นเนื้อคู่กันเลยนะนี่คุณนกนะครับผมโอเคไม่เป็นไรฮะโอนิกิริไปก่อนวัยรุ่นเอาละฮะอืมแต่ว่าเราเสียธงนะโอ้โหไม่มีย่นช็อตว่ะไม่มีย่นช็อตยายายาเอออุ้ยเกือบเกือบเกือบ รอดอยู่นะฮะ จริงๆแหมเราเปลี่ยนสีก็ได้แต่ว่ามันมีนิกะนะครับผมมันมีนิกะเราไม่อยากเปลี่ยนเป็นสีฟ้าไงประเด็นนะครับต้องเลือกสีเปลี่ยนนิดนึงอืมนิกะน่าจะตึงอยู่นะฮะอืมหูเบามาก <laughs> damage เหรียญผมมันไม่มีฮะเออต้องบอกก่อนเลยนะครับผมนี่ต้องดอทพิวๆหน่อยอืมติดช็อตอีกแล้วนิกะเนี่ยผมบอกแล้วนิกะนะตัวแสบ นะครับจะใส่ย่นสายฟ้าอีกทีก็ไม่ไหวนะจริงไม่จำเป็นนะนิกะหลบสายฟ้า skill เดียวไม่ใช่เรื่องใหญ่อืมไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยมาดิโอ้โหมันติด boost พอดีนะ โอเคเอสเน็กดูเลือดเราจะหมดละดอทมินเลือดเด้งแล้วนะครับผมเอาเลือดจากเอสเน็กก่อน อุ้ยใครจาบาฝั่งเราก็มีนี่หว่าเออแล้วมาทำไมจาบาฝั่งเราตุยไปแล้ว <laughs> โดนปาดหน้าหงายนะครับผมโอเคเราจะถึกนะเลือดน้อยอาชูล่าหยอกเย้าพญายมไปทีหนึ่งสวยนะฮะอย่าเปลี่ยนสีนะครับผมอย่าเปลี่ยนสีจริงๆต้องเป็นสีเขียวว่ะแต่ว่านิกะเราจะสู้ไม่ได้นะครับผมถ้าเราเป็นสีเขียว อืม โอ้โหนิกะแม่งพึ่งบาจารังด้วยโอ้โหมันเก็บไว้ตอนนี้นะฮะร้ายจริงๆนะครับผม โอเคมันมี skill กระทืบแล้วเดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงนะครับเล่นเชิงหน่อยเล่นเชิงหน่อยคุมเอาเออเรียบร้อยครับผมสะทืบมาตุยเลยเอาแล้วครับเก็บไปอีกหนึ่งแล้วนิดเดียวฮะลุกมาบักล้มเหรอเราไม่เปลี่ยนสีนะตีเบานะครับผมไม่เปลี่ยนสีนะตีเบามานี่เอสเน็กเอาเกมพลิกเฉยมีเอสเน็กอีกตัวนะเราต้องเปลี่ยนสีว่ะเดี๋ยวก็สีเราไม่ได้นะครับผมจริงๆที่ผมบอกนะเหรียญนี้ถ้าไม่เจอสายวิ่งเยอะๆนี่เล่นยากนะครับผมแนะนำให้คุณใส่พวกสามฟรีสามโออาร์น่าจะดีกว่านะติดบูทแล้วจบอย่างนี้เรียบร้อยครับผมติดบูทดึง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 อืมเราไม่มีวิ่งนะฮะมีแต่จาบรานะครับผมยึดเลยอ้าวเกมพลิกเฉยยี่สิบวินะฮะคุณนกบอกอะไรวะน่า <laughs> คุมเกมมานะครับผมตอนนี้มันจังหวะพลิกตอนติดบูทนะติดบูทประมาณสามสิบวินะครับผมเกมนี้ที่บอกมีติดบูทได้เราพลิกเกมได้นะครับเรียบร้อยครับผมจาบาตุยเป็นไอ้นี่เลยนะโอเคจบไปสำหรับตาที่สองเห็นมาเล่นมันนะครับผมไม่ใช่ตัวที่แบบตายง่ายนะเนี่ยถือว่าเล่นได้อยู่นะโอเคเดี๋ยวไปพบกับตาสุดท้ายกันเลยครับ เอาละครับถึง gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมทำตามคำขอไปที่เรียบร้อยนะอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมปีนี้ตั้งใจทำคลิปมากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็อยากดูตัวไร่คอมเมนต์เข้ามาละกันนะครับมาแล้วฮะฝั่งนู้นมีบูโน่ด้วยนะครับผมน่าจะได้ใช้ passive เหรียญอยู่นะอืมนะครับผมเจอพวกสายวิ่งอะไรเงี้ยโอเค เอาละเฮ้ยเน่ อะไรเหรอ <laughs> แฉงฟ้านะครับผมไม่เป็นไรยอมเสียธงดีกว่าเสียเลือดนะเสียเลือดอืมตัดเดฟไป อืมโอ้ยมันเปิดประตูมัน air door มัน air door อืมโอเคสวยเปลี่ยนเป็นสีเขียวดีครับอย่างนี้อืมอ่า air door มาธงนี้เหรอครับเดี๋ยวมาดูนะฮะโอ้โหบูโน่โดนเลยโอ้โหดอกอะไรเนี่ยเรียบร้อยครับผมแรงมาก ยึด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 โอเคธงบ้านนะครับผมฟังเราโล่มันเป็นไรเนี่ยมันไม่เติมเกตนะฮะอืมมันเกตมันน้อยมันไม่เติมนะครับผมสวัสดีโรเจอร์ดึงเลยดึงเลยอืมนั่นแหละ เอาละหนีอะไรหนีเหรอ เอาละครับดึงเลยเรียบร้อยเดี๋ยวเรารอเขาดึงนะเราจะได้ skill สองรัวๆนะครับผมเดี๋ยวดู passive เหรียญกันนะครับอืม เฮ้ยยังไงเนี่ยโอ้เยอะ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 โอ้โหไม่ได้ดึงแล้วไง <laughs> ไม่ได้โอ้ยห้าศูนย์แล้วพี่ระวังนะฮะไปไหนฮะบรูโน่ไม่เข็ดนะครับผม อืมอะไรบรูโน่ทำไมดอทมินเอาเรียบร้อยดิอืมเอ้ยเอ้ยโอ้โหเยอะจังวะเยอะจังเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ดอทอยู่นะฮะไม่โดน damage ดอทมินอีกหนึ่งทีเนี่ยต้องผิวหน่อยนะครับผมหาจังหวะลงแบบแม่นๆเลยนะเรียบร้อยอืมเนี่ยโซโลถ้าเล่นผิวนี่แม่งโกงจริงครับผมโกงมันดอมันทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดใช่ไหมอืมอืมไม่จบไม่จบเดี๋ยวคุณดูนะย่นเร็วมากปึ้มนี่นี่สองเหรียญนะถ้าสามเหรียญจะเร็วกว่านี้นะครับผมสามเหรียญมันคือจะย่นกลับมาเลยอ่ะ อืมเนี่ยครับ skill สองมาอีกแล้ว นะเร็วมากคือแบบโรเจอร์งงอ่ะอืมติด boost เหมือนกันเอาละฮะไม่เป็นไรตีธรรมดาแกก็แตกแล้วนะครับผมโรเจอร์บอกไม่น่าเลยอ่ะกดขำอย่างงี้ตายซะเถอะกดขำเออเรียบร้อยนะครับผม ทำไมวะต้องกดขำด้วยเหรอ เอาละครับไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ <laughs> เออนะครับเป็นแชงฟ้าอ๋อแชงฟ้าที่ผมฆ่าไปดีกว่าใช่ไหมอืมโอเคเอ็ดเน็กมานี่นะเราเป็นสีเขียวแล้วเราตบเอ็ดเน็กได้นะครับเป็นสีเขียวทั้งเกมเลยว่ะ เออเปลี่ยนไม่ได้เลยเขาไม่มีนิกะนะครับผมเรียบร้อยอะ อะไรเฮ้ยอย่าทำโรเจอร์เพื่อนฉันดึงเลย นั่นแหละโอเคสวยเข้ามา อาชูล่าไปทีหนึ่งนะครับผมไม่แรงหรอกเพราะ damage น้อย เออมาในเอ็ดเน็กอ่าติดหินแต่ไม่เป็นไรครับไม่สะเทือนนะอืมเรียบร้อยอ่าหินอีกแล้วนะครับผมเป็นอะไรกับหินมากเลยเนี่ยอืมเป็นผู้ชายอย่าติดหินเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งนะตัวขำใช่ไหมกดขำใช่ไหมอืมงงงงไปไหนครับพี่อ้าวแพ้หรือเปล่าเนี่ยอืมจะแพ้นะครับผมโอเค นะดึงเลยดึงเลยแล้วแล้ว ไปไหนเออเรียบร้อยชนะไปนะครับผมท้ายเกมมาแต้มเกือบหมื่นนะครับอย่าลืมนะกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ